ทีเนี้ยถ้าเราคิดง่ายๆว่าเทรนด์เนี้ยธุรกิจ food ยังยืนได้อยู่ราวๆสองร้อยล้านต่อ quarter เนี่ยปีนี้กำไรเขาต้องมีเกือบแปดร้อยอ่ะนะเพราะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ คิว สี่ เนี่ยกลับมามีกำไรได้นะครับถ้าเราไปเปิดดูงบอาจจะงงๆว่ามันขาดทุนนี่นา
อืม
bottom line แต่ว่าถ้าดู core profit จริงๆมันกำไรนะครับ
นั่นน่ะดิ ขยับมาถึงนะ top pick ดีกว่า top pick หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวในมุมมองจากทาง เอฟ เอส เอส ไอ เอ นะคงต้องถามอีกครั้งหนึ่งครับว่าในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยในการเลือกหุ้นเด่นมาฝากเราในวันนี้จากทาง เอฟ เอส เอส ไอ เอ เกณฑ์ในการเลือกหุ้นเด่นเปลี่ยนไปไหม ถ้าเปลี่ยนเนี่ยใช้หลักเกณฑ์ไหนในการเลือกหุ้นเด่นมาฝากกับเราในรอบนี้ครับ คุณอ๋องครับ
นะครับรอบนี้ผมก็จะ factor in ตัวงบ คิว สี่ ที่มันออกมาทำให้เราเห็นเทรนด์อะไรชัดเจนขึ้นนะครับซึ่ง
อืม
มันมีตัวที่มี development เนี่ยค่อนข้างชัดหลังจากงบ คิว สี่ ออกมาเนี่ยนะครับก็ก็คือ CENTEL กับ Mint นะครับอันนี้ก็จะมาฝากสองตัวแรกคือ CENTEL กับ Mint ก่อนนะครับอ่ะก็เรามาพูด CENTEL เลยก็ได้นะครับคุณยุทธนาอ่ะ
ครับ
CENTEL เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืองบเนี่ยกลับมามีกำไร คิว สี่ นะครับงบกลับมามีกำไร คิว สี่ ละนะครับอ่าผมให้ดูภาพสักครู่นะครับภาพงบ คิว สี่ เนี่ยก็คือกลับมามีกำไรสักราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับอ่าแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากไฮไลท์อย่างนี้แล้วกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนั้นน่ะถ้าเราไป
ครับ
break down ดูนะครับมันจะเป็นธุรกิจ food เนี่ยกำไรราวๆเกือบสองร้อยแล้วก็ธุรกิจโรงแรมเนี่ยเกือบ break even แล้วขาดทุนอยู่ราวๆห้าสิบล้านอ่า imply ว่าอะไรธุรกิจ food มีกำไรดีส่วนธุรกิจโรงแรมเนี่ยขนาดเมืองไทยยังไม่กลับมาเลยนะครับ
อืม
ก็เกือบ break even แล้วอ่าทีนี้ผมจะตัวที่ที่น่าสนใจเนี่ยจะให้ภาพอย่างนี้ครับว่าเรามาดูธุรกิจกำไร
ครับ
food อันนี้เป็นรายปีนะครับ food เนี่ยปีสองพันสิบเก้าเนี่ยกำไรหกร้อย
ครับ
หกร้อยนะครับไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยที่เพิ่ง report ไปอะกำไรเกือบสองร้อยคือหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
อ่าทีเนี้ยถ้าเราคิดง่ายๆว่าเทรนด์เนี้ยธุรกิจ food ยังยืนได้อยู่ราวๆสองร้อยล้านต่อ quarter เนี่ยปีนี้กำไรเขาต้องมีเกือบแปดร้อยอ่ะสมมติเราเก็บไว้ในใจเจ็ดร้อยแล้วกันแต่ว่าดีกว่า
อืม
pre covid ธุรกิจ food เนี่ยแนวโน้มน่าจะดีกว่า pre covid อ่ะอันนี้เนี่ยเกิดจากอะไรง่ายๆเลยนะครับ CENTEL เนี่ยช่วงที่ผ่านมามีโควิดเนี่ยเขาไม่ได้หยุดขยายสาขานะครับเขายังมีการขยายสาขาจาก
อืม ครับ
pre covid เนี่ยราวๆพันสาขาเพิ่มมาเป็นพันสามประกอบกับมีรายได้ใหม่ที่เกิดขึ้นคือ delivery อ่ามี food delivery เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาขณะที่ถ้า dine in เนี่ยกลับมา พร้อมกับมี Delivery ด้วยมันรวมกันเนี่ย รายได้มันก็จะดีเป็นปกติ แล้วก็มี margin ที่ดีขึ้น เพราะว่ามันมันมีการลด cost แล้วก็ธุรกิจ Delivery เนี่ยความจริงมันใช้ cost เนี่ย ไม่ได้เพิ่มเติมจากธุรกิจ Dine In ธุรกิจร้านอาหารปกติ นะครับฉะนั้นเนี่ย margin จะดีกว่าเดิมอ่าคร่าวๆไปว่าธุรกิจ food จะดีกว่าเดิม อ่าอันนี้เก็บไว้ในใจก่อนนะครับว่าธุรกิจ food จะดีกว่าเดิม
ครับ
ถ้าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยผมว่า เก้าร้อยอ่าเก็บเลขนี้ไว้ก่อนนะครับ
ปีหน้า
เก้าร้อยอ่าปีหน้าเก้าร้อย
อืม
นี้มาดู hotel นะครับ hotel เนี่ย เดิมกำไร พันหนึ่ง
ครับ ก่อนโควิด
อ่า ก่อนโควิดกำไร พันหนึ่ง ทีนี้ ถ้าคิดง่ายๆเลย ปีนี้อาจจะกลับมา break even แต่เรามองไปปีหน้าก่อน
ครับ
สมมติว่า
ครับ
ปีนี้ break even ก็คือดีแล้วถูกไหมครับอ่าเผลอๆอาจจะแบบ มีกำไรบ้างอ่า
ครับ
แต่ถ้าปีหน้าเนี่ย ถ้าถ้าทุกอย่างเหมือนเดิมคือกำไรพันหนึ่งแต่ทีนี้ทำไมเราคิดว่ามันจะขึ้นมาได้
ในปีหน้า
อันแรกคือเขาอ่าในปีหน้า อันแรกเขามีพอร์ตธุรกิจ ดูไบเพิ่มนะครับ ช่วงโควิดเนี่ยเพิ่งเปิดดูไบเนี่ยเปิดเมื่อ สิ้นปีที่แล้ว และดูไบเนี่ยเป็นอันที่เปิดมาเนี่ย
อืม
occupancy หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่าฉะนั้นธุรกิจดูไบ
อืม
โรงแรมที่ดูไบเนี่ยจะมีกำไรเพิ่ม add up เข้ามาอีกตรงนี้อีกหน่อยนึง อ่าฉะนั้นเนี่ย มันก็จะได้กำไรมากกว่า pre covid และเผลอๆเนี่ยถ้า margin ดีกว่าเดิมเนี่ยเรายังไม่ได้ factor in เรื่อง margin ดีกว่าเดิมนะครับ เช่น room rate ดีกว่าเดิมเนี่ยกำไรมันก็จะเยอะกว่านี้ อ่าแต่เอาแค่นี้ก่อน มันจะมีตัวเลขสองตัวนะครับเก้าร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย
อืม
ให้นักลงทุนเอามาบวกกันเก้าร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย บวกกันได้ สองพันหนึ่ง
ครับ
อ่าทีนี้ กำไรของ CENTEL เนี่ยบังเอิญอาจจะไม่ได้โชว์ในภาพนี้นะครับเล่าให้ฟังกำไร CENTEL ปี สองพันสิบเก้า ถ้าเราไปเปิดงบเนี่ย กำไรน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
รอบนี้เราคิดว่ามันจะไป
อืม
สองพันหนึ่ง
ครับ
อ่ะก็คือคือเกิน
สองพันหนึ่ง ในปีหน้าไม่ใช่ปีนี้
ในปีสองพันยี่สิบสาม อ่า
ในปีหน้า
ไม่ได้ปีนี้ ใช่ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ามันเป็นไปตามนี้กำไรมันจะเกิน pre covid
อืม
ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย และถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะ CENTEL เนี่ย กำไรช่วงปี สองพันสิบแปดอ่ะอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย
ครับ
เคยพีกำไรเนี่ย สองพันสองร้อย แล้วคุณยุทธนาลองย้อนไปดูราคาหุ้นช่วงปี สองพันสิบแปด ครับ นั่นนะครับน่าจะน่าจะช่วงช่วงช่วงนั้นอ่ะอ่า
โอ้โฮ หก หกสิบอะ
มันคือห้าสิบถึงหกสิบบาทใช่
เออ
นะครับนั้น นั่นคือกำไร สองพันสองร้อย รอบนี้ผมทำ สองพันหนึ่งร้อย แต่มันมีแนวโน้มที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยมันอาจจะเกิน สองพันสองร้อย ก็ได้แต่ว่าอะไร
ครับ
ราคาหุ้นมันอาจจะกลับไปถึงตรงนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ อ่าอันนี้คือคือที่เราเล่า CENTEL เนี่ยซึ่งซึ่ง development ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วง สี่ คิว เนี่ยมันก็ทำให้สามารถ imply ไปถึง outlook ปีนี้ถึงปีหน้าได้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ คุณ คุณอ๋องครับ สัดส่วนรายได้ของ CENTEL ระหว่างโรงแรมกับอาหารเนี่ย ครึ่ง ๆ เลยไหมครับคุณอ๋อง
ก็ความจริงถ้าถ้าในเชิงของรายได้เนี่ยตัว food เนี่ยจะเยอะกว่า นะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในสถานการณ์ปกติแต่ว่ากำไรมันจะเหมือน margin ของธุรกิจ โรงแรมกำไรมันจะกลายเป็นหกสิบ food สี่สิบจะกลับกัน
อ๋อ โอเค แต่ถ้ารายได้เนี่ยฝั่งอาหาร
food เยอะกว่า
จะมากกว่านิดหน่อย แต่ถ้ากำไรเนี่ยฝั่งโรงแรมจะมีมากกว่า
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าส สำหรับ CENTEL นะ ตอนนี้เป็นหุ้น ถือเป็นหุ้นเด่นตัวแรก ถูกไหมครับคุณอ๋อง หุ้นเด่นตัวแรกนะ
ถูกต้องครับ
หลักทรัพย์ เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวแรกในกลุ่มท่องเที่ยว CENTEL นะครับ นะ เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณอ๋อง
สี่สิบห้าบาทครับ
สี่สิบห้า บาท เอาละครับ ขยับไปดูน่าจะใช้คำว่ารองแชมป์สำหรับกลุ่มท่องเที่ยวได้ไหมคุณอ๋อง รองแชมป์เป็นใครครับเนี่ย
ได้ครับ
ใครครับคุณอ๋อง
ก็โอเคผมมองไปที่ตัวมิ้นท์นะครับอ่าตัวมิ้นท์นะเพราะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ คิว สี่ เนี่ยกลับมามีกำไรได้นะครับถ้าเราไปเปิดดูงบอาจจะงงๆว่ามันขาดทุนนี่นา
อืม
bottom line แต่ว่าถ้าดู core profit จริงๆมันกำไรนะครับคือบังเอิญว่ามันจะมีเรื่องของ
นั่นน่ะดิ
revalue asset อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราไม่นับละกัน
ครับ
ความจริงกำไรเขาอะถ้าเป็น
อืม
core เนี่ยดูภาพนี้ก็ได้ครับ อ่า กำไรประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
สถานการณ์ปกติเนี่ยกำไรจะอยู่ราวๆ
แล้ว
สองสามพัน ก็ถือว่ากลับมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับทีนี้เนี่ย
ครับ แล้ว แล้วมันไปขาดทุนตรงไหนอะ
ครับ
ไปขาดทุนได้ยังไงครับเนี่ย
เพราะมี revalue asset อ่ามันจะเป็น accounting อ่าอีก สามพันล้านนะครับมีการ
ครับ
revalue พวกที่ดินหรือพวก asset อ่าแต่ปกติเนี่ยมิ้นเนี่ยจะมีกำไรเอ้ยเขาเรียกว่ามีรายการพิเศษในทุกไตรมาสนะครับฉะนั้นเราต้องตัดทิ้งนะครับเรามองแต่
อืม ครับ
core operation เป็นหลักนะครับอ่า
อา
นะครับซึ่ง
ถ้าเป็นการดำเนินงานหลักเนี่ยกำไรประมาณ
ก็
พันเจ็ดร้อย ล้านสำหรับ Mint Minor นะครับ อันนี้คุณอ๋องเน้นนะ
ถูกต้อง
เชิญครับ
ใช่ครับอ่า
อืม
ซึ่งโอเคทีนี้ ให้มาดูภาพว่าวิธีวิเคราะห์หุ้นมิ้นเนี่ยง่ายๆเลยเราต้องไปดูพอร์ต เอ็น เอช Hotel เพราะว่า เอ็น เอช Hotel เนี่ยหรือที่ยุโรปเนี่ยมันคิดเป็นครึ่งหนึ่งของมิ้นนะครับอ่า
ที่ยุโรป อืม
ภาพนี้ให้มองอย่างนี้ง่ายๆนะครับว่า เอ็น เอช Hotel เนี่ยปี สองพันยี่สิบ เนี่ยขาดทุนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่เพิ่งจบไปเนี่ยขาดทุนน้อยลงเหลือ หกพัน แต่ถ้าไปดูรายไตรมาสเนี่ยไตรมาสสี่ไตรมาสเดียวกำไร
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย
อืม
อ่านะครับฉะนั้นเนี่ย ผมว่าภาพทั้งปีเนี่ยเดี๋ยว เอ็น เอช Hotel เนี่ยปีนี้ ยุโรปเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับค่อนข้างแน่นอนถ้าไม่มีเว้นไว้ว่าถ้าไม่มีสงครามนะครับอ่าถ้าไม่มีสงครามเนี่ย occupancy จะดีขึ้นอะไรต่างๆจะดีขึ้นกำไรของ เอ็น เอช Hotel เนี่ยจะกลับมา ได้ผมว่าสัก สองพัน นะ let's say สองพัน
ครับ
จากสถานการณ์ปกติ สามพันหกร้อย เลยยังมี upside นะครับ upside จากเรื่อง margin เนี่ยยังไม่ได้ใส่เข้าไป
อืม
นะครับอ่าฉะนั้นถ้าพอร์ต เอ็น เอช กลับมามีกำไรปุ๊บเนี่ย ตัวมิ้นเองเนี่ยก็จะกลับมามีกำไรนะเพราะครึ่งหนึ่งเนี่ยมันคือ เอ็น เอช Hotel เราก็คิดว่ามิ้นเนี่ย
อืม
ถ้าภาพรวมของกำไรเนี่ย จะกลับมามีกำไรเนี่ยราวๆปีนี้ทำไว้ราวๆ สามพัน ล้าน นะครับก็พูดง่ายๆคือ
อืม
เอ็น เอช สองพัน อย่างอื่นประมาณ
ครับ
พันหนึ่ง เลขกลมๆอ่า
ครับ
นะครับแล้วก็พอกลับมามีกำไรปุ๊บปีหน้าเนี่ยสถานการณ์ก็จะทำให้มิ้นเนี่ย
อืม
กำไรกลับสู่สภาวะปกติ ก็คือราวๆ
อืม
เจ็ดพัน อ่านี่คือภาพ
ครับ
overall ซึ่ง งบ คิว สี่ เนี่ยมาทำให้เราเห็นว่า ขนาดยุโรปเนี่ย occupancy อ่ะกลับมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กำไรมันก็กลับมาละ ปีนี้เนี่ยถ้า
ครับ
occupancy กลับไปสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องกำไรแน่นอน และถ้ายิ่งปีหน้ากลับไป
แต่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเคยทำได้เนี่ย เผลอๆกำไรจะเกินเดิมเพราะว่า margin ดีขึ้น นะครับ
ต้องลุ้นสงครามไม่ให้มันบานปลาย ไม่ว่าจะเป็นการ sanction ที่เข้มข้นขึ้น หรือว่าการลุกลามของสมรภูมิ ที่ไม่ควรนอกเหนือจากยูเครนด้วยใช่ไหมครับคุณอ๋อง
อ่าอันนี้ต้อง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 ให้สถานการณ์ไม่ลุกลามเพราะว่าถ้ามันลุกลามเนี่ยมันก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องแถมมาฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยต้องต้องถ้าไล่เนี่ยอย่าง CENTEL เนี่ยความเสี่ยงจะน้อยกว่ามินเพราะมินเนี่ยมันมีสัดส่วนในยุโรปเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ นะครับ สัดส่วนรายได้และกำไรของธุรกิจอาหารของ Mint Minor International นะเป็นสัดส่วนสักเท่าไหร่ครับ เพราะเขามีอาหารด้วยใช่ไหม พวกอะไรนะ
ใช่
สเต็กกับพิซซ่าใช่ไหม คุณอ๋อง
ใช่พิซซ่าสเวนเซ่นแล้วก็ซิสเลอร์พวกนี้นะครับอ่า
ครับ
ทีนี้เนี่ยสัดส่วนจะไม่เยอะมากนะครับอ่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยได้ดีเลยนะครับ
อืม ครับ อาหารเป็นตัวช่วยนะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนรายได้ทั้งหมดของมิ้นท์มาจากอาหารอย่างนั้นใช่ไหมครับ คุณอ๋องครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
นะครับ เอาละนะครับ นี่คือ Mint Minor International จำกัดมหาชนนะครับ นะ ฟังคุณอ๋องแล้วมีลุ้นฟื้นตัวใกล้เคียงกับก่อนโควิดในปีหน้าใช่ไหม ถ้าฟังไม่ผิด
ถูกต้องถูกต้องครับใช่
นะครับ เอฟ เอส เอส ไอ เอ เลือกในฐานเลือกแนะนำซื้อในฐานะรองแชมป์ของกลุ่มท่องเที่ยว ถ้าแนะนำซื้อมิ้นท์เนี่ย ให้เป้าพื้นฐานปลายปีของมิ้นท์ไมเนอร์เท่าไหร่ครับ คุณอ๋องครับ
ให้อยู่ สี่สิบสอง บาทนะครับ
สี่สิบสอง บาท โอ้โห นะครับ ให้ ให้เป้าไว้ค่อนข้าง นะ ค่อนข้าง ไม่ ไม่สูงไปใช่ไหม สี่สิบสอง บาทสำหรับมิ้นท์ปลายปีนี้ครับ คุณอ๋อง
ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าความจริงเนี่ยนักลงทุนจะมอง หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวอ่ะคือใช้ valuation ปี สองสามมา price ปีนี้เลยนั้นผมก็คิดว่ามันมี
ครับ
potential ที่จะไปตรงนั้นได้ซึ่งราคา สี่สิบสอง บาทก็คือราคา pre-covid อ่าถ้าเราไปดู
อืม
ราคาหุ้นก็คือ pre-covid ซึ่งถ้า อย่างมิ้นเนี่ยเขาจะบอกว่าครึ่งปีหลังของเขาอ่ะสถานการณ์ทุกอย่างอ่ะตัวเลขอ่ะจะกลับไป
ครับ
pre-covid ฉะนั้นเนี่ยแปลว่าพูดง่ายๆคือถ้าตัวเลขต่างๆเนี่ยครึ่งปีหลังกลับไป
อืม
pre-covid เนี่ยปลายปีนี้เราอาจจะเห็นราคาหุ้นมันก็กลับไป pre-covid ได้เช่นกัน
อืม โอเค นะครับ
ครับ
สำหรับท่านที่มองวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับนี่คือสิ่งที่มีมาให้เลือกในช่วงนี้ครับสัมมนาออนไลน์คอร์สปิด หลักสูตรที่สองของปีนี้ครับ ตลาดแพนิคและเงินเฟ้อพุ่งรับมืออย่างไรโดยคุณกิตพลไพไพศาลกิจนะครับวันเสาร์ยี่สิบหกมีนาคม เก้านาฬิกาถึงเที่ยงและตามด้วย คิว แอนด์ เอ สดอีกสองรอบนะครับสนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางเดิมนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสมัครหลักสูตรนี้ ยี่สิบ ท่านแรกได้รับหนังสือเล่มนี้ How to Trade in Stock มอบให้ด้วยแถมยังได้ราคาพิเศษในช่วง Early Bird นะครับ